แฟนๆ โฟร์ อีฟ น่าจะอยากฟังรายละเอียด พูดถึงไมค์หน่อยครับว่าทำกับทำงานกับไมค์แล้วเป็นไงบ้างฮะ
มี acting ที่ดีครับ มี acting ดีเล่นปุ๊บแล้วลืมไปเลยว่าเป็นเป็น girl group อะไรเงี้ยเล่นแล้วเข้าเข้าถึงบทก็เชื่อจริงๆว่าเป็นเป็นนางเอกบ้านๆเป็นแฟนจ๋ายอะไรเงี้ยครับแฮนน่านี่ถือว่าเป็นแบบไข่มุกเลยผมว่าคือถ้าทุกคนที่ได้เข้าไปดูเรื่องนี้จะต้องชอบแฮนนาเพราะว่าเขามีเสน่ห์มีอะไรบางอย่างเขาเล่นเป็นตัวร้ายเนาะเป็นนางอิจฉาในเรื่องแต่ว่าไอ้วิธีเล่นนะมันทำให้เราแบบเราเกลียดเขาไม่ลงอ่ะ
แต่ว่าวันนี้มาในบทบาทของผู้กำกับ
ครับ
คุณชาย
ใช่คุณชายครับ
มีน้องหนูด้วย
มีนอหนูด้วยครับนอหนูการัน
เล่าให้ฟังหน่อยฮะว่า เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม
ดัดแปลงมาจากชายกลางใช่ไหมฮะ
ใช่จริงๆต้องเท้าความไปถึงกับละครสถาปัตจุฬาเลยละครเวทีของคณะสถาปัตจุฬาตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกเลยครับก็คือปีที่ผมอยู่ปีสามขึ้นปีสี่ ก็คือมันเป็นปีที่พวกเราจะต้องเป็นเฮดในการทำละครเวทีแล้วยุคนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมของคณะที่มันสนุกอะมันเป็นปิดเทอมใหญ่ที่แบบว่าเราก็รุ่นพี่รุ่นน้องมารวมกันแล้วก็ทำละครเวทีด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นน่ะเป็นชื่อเรื่องปริศนา ก็คือเป็นเป็นเป็นต้นฉบับของชายกลางแล้วก็คุณชายนี่แหละใช่เป็นเป็นยุคที่เหมือน ตอนนั้นน่ะที่คณะก็จะคุยกันเวลาเวลาหมดหมดปีก็จะแบบว่าเอ๊ะทำเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยก่อนหน้าเราเป็นเรื่องแบบอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ก่อนหน้านู้นเป็นอั้งยี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะของเราแบบอะไรดีที่มันจะเป็น character ของของปีปีพวกเราอะไรเงี้ยครับก็ พอดีตอนนั้นนะชอบละคร ทางผ่านกามเทพแล้วก็ผู้หญิงในรุ่นก็ชอบ เอฟ โฟร์ อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นช่วงฮิตพอดีแล้วก็ทีวีในโรงอาหารแล้วก็จะนั่งดูกันกินข้าวนั่งดูเมาส์มอยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออแบบว่าตอนแรกเราเราดูอ่ะเราเราก็ยี้นะเราก็อีนะแต่แบบมันดูไปด้วยกันเวลามันดูกันหลายหลายคนแล้วมันสนุกอ่ะแล้วมันก็คิดถึงสมัยที่แบบเด็กๆที่เรานั่งดูละครกับพ่อแม่ เออทุกฉากมันอีหมดเลยอ่ะแต่ว่ามันเกิดบทสนทนาในครอบครัวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีแง่งามของมันก็เลยรู้สึกว่าเออเอาเรื่องนี้มาทำไหมเป็นละครรุ่นอะไรเงี้ยก็เป็นชื่อเรื่องปริศนาก็เป็นการเอาขนบละครน้ำเน่ามาล้อแล้วก็แทรกเกล็ดนี่แหละที่บอกว่าแบบเออไอสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะจริงๆมันก็มีมีมีคุณค่าบางอย่างกับคนบางคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืมมันเป็นช่วงที่ละครมี magic บางอย่างเนอะพี่เนาะ
ใช่
ยุคนั้นที่แบบเออล้อมวงคุยดูกันดูไปก็แบบแซวกันไปแซวกันมา
ใช่อะไรอย่างนั้นมันเหมือนช่องทางเลือกเรายังไม่ไม่เยอะมากมันก็จะเป็นแบบฟรีทีวีช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าอะไรเงี้ยก็ดูกันแค่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนมันได้ใช้เวลาด้วยกันเนาะแล้วมันยังไม่มีพวกโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูสดอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นแบบถ้าไม่ดูก็จะวันรุ่งขึ้นมาคุยกับเพื่อนก็จะตามไม่ทันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ความจริงกระชากวัยลงมาตอนนั้นพี่ชัดบอกว่าดูตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
ดาราชุดที่มาแสดงชุดเนี้ยก็เป็นวัยมหาวิทยาลัยเนาะ
ใช่
น้องโฟร์อีฟ
ใช่ฮะ
ใช่ปะฮะก็ก็อาจจะมี magic บางอย่างที่ดาราชุดนี้ก็ยังสร้างเอฟเฟกต์กับคนดูที่เป็นในวัยเขาด้วยอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ไอ้ ขนบละครเนี่ยพูดถึงแล้วแบบมันไม่ได้หายไปนะ มันมันแค่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วแค่แค่บริบทมันเปลี่ยนจริงๆแล้วแบบ ไออย่างซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็ยังเดินชนกันอยู่นะเขาก็ยังแบบว่ามีการแบบแอบได้ยินความลับมีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ว่า production เขาใหญ่โตขึ้นแล้วก็เขาสร้างให้มันสมเหตุสมผลขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกธรรมเนียมขนบขนบเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมันมันยังมีอยู่ใช่
แล้วของเรามันรอบนี้มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากยุคเดิมบ้างครับ
จากละครเวทีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ทำให้มันทันยุคสมัยขึ้นแหละเพราะว่า บทดั้งเดิมเนี่ยไอตัวพระเอกเนี่ยมันเป็นนักเขียนนิยายเราทำเหมือนเล่าเล่าเล่าย้อนยุคเล่าสมัยพวกอ่านี่อ่านอ่านหนังสือละครรุ่งเรืองอะไรเงี้ยพวกแบบบทประพันธ์ต่างๆบ้านทรายทองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้พระเอกมันเป็นนักเขียนที่ไม่อยากจะเขียน ละครนิยายน้ำเน่านิยายประโลมโลกสมัยนั้นเขาเรียกคำนี้ใช่ไหมแล้วเขาอยากเขียนแบบเป็นแบบ นักเขียนที่มีอุดมการณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าบังเอิญมันต้องมา เขียนนิยายน้ำเน่าเพื่อเลี้ยงชีพแล้วมันก็ค่อยเรียนรู้ใช่ไหมครับแต่คราวเนี้ยพอพอมาเป็นหนังแล้วก็ต้องทำให้มันเหมือนกับเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่าเป็นยุคสมัยปัจจุบันด้วยมันมันเพราะว่าสมัยปัจจุบันมันก็มีอะไรที่ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันมันก็เลยต้องเปลี่ยนบริบทของไอ้ตัวพระเอกเนี่ยจากที่เป็นนักเขียนอ่ะให้มาเป็นผู้กำกับแทนแล้วก็
อืม
มาทำ ละครซึ่งจริงๆก็ใช้คำว่าน้ำเน่าไม่ได้เดี๋ยวนี้มันก็เหมือนกับมันไม่ได้เปลี่ยนมันไม่ได้เป็นแบบน้ำเน่าขนาดนั้นแหละมันอาจจะต้องใช้คำว่า
อ่า
romanticize มั้งมีความสวยงามเกินจริงมีความเพ้อฝันมีความ สวยหวานแล้วก็ happy ending อะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากทำมันก็อยากจะทำ เป็นผู้กำกับที่แบบทำทำสารคดีดีๆอุดมการณ์ช่วยชาวบ้านอะไรเงี้ยครับมันเป็นแบบนั้น
อ่า ก็เป็นความ clash ของยุคสมัยเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนยุคใหม่ก็อาจจะอยากแบบทำอะไรที่มันแบบ ได้ทำเพื่อชาวบ้านได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมจริงๆพูดถึงดาราบ้างพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่อะไรเงี้ยครับ อืม
ได้กำกับใครยังไงบ้างและพูดถึงน้องๆแต่ละคนหน่อยฮะ
โห ก็สนุกมากเพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้ทำงานกับ คนรุ่นใหม่เนาะแล้วก็คือเราก็ได้เติมไฟตัวเองไปด้วยแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็แบบเราก็แก่แล้วล่ะเราก็แบบว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้เจอวัยรุ่นแล้วก็ได้เจออย่างอย่างพี่จ๋ายอย่างเงี้ยพระเอกของเราเงี้ยเออเขามีพลังเขามีเขามีเขา
อ่า
เขาเรียกว่าบทบทของเจ้าตัว ในเรื่องเนี่ยกับพี่จ๋ายเนี่ยมีอะไรที่มันทับซ้อนกันอยู่คือเขาเขาเป็นคนมีพลังแล้วก็มีมีอุดมการณ์อ่ะ
ฮะ
ใช่แต่เขาก็ เข้าใจเข้าใจโลกด้วยเออคือเหมือนพี่จ๋ายเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนตัวละครที่ เป็นตอนจบของของหนังเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยครับ
นอกจากนั้นก็มีน้องๆ โฟร์อีฟ
โฟอีฟ โฟอีฟ นี่ก็สดใสร่าเริงมากเราก็รู้สึกว่าเออ
ฮะ
ตอนอย่างน้องอาอายนี่อายุสิบเจ็ดสิบแปด
ตอนนี้อ้ายเท่าไหร่สิบแปด
เออประมาณนั้นซึ่งแบบตอนเราอายุเท่าเขาอ่ะ เขาน่าจะยังไม่ตายจากชาติที่แล้ว <laughs> คือแบบว่า
ใช้คำว่ายังไม่เกิดก็ได้พี่ <laughs> ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเออคือแบบว่าเออจริงว่ะมันแบบมันก็มาตกใจเหมือนกันนะว่าแบบว่าเออเราเราแก่มันมามามันมันมีสองแง่คือมา
อ่า
มาเรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเราอายุเยอะมากแล้วเหมือนกันเนาะกับ มาได้เพิ่มเติมพลังว่าแบบอ๋อไอ้พลังวัยรุ่นน่ะมันเป็นแบบนี้นี่เองมันเหมือนมันเหมือนเราได้เห็นความสดใสเห็นเห็นอะไรอีกครั้งอ่ะเหมือนเหมือนตอนนั้นผมดูไอ้เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดน่ะ
อ่า
แล้วมันเป็นเรื่องแบบ ชีวิตวัยรุ่นมหาลัยมัธยมอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วพลังของวัยรุ่นนะมันมันโคตรดีเลยอะแล้วเราเราก็หายไปแล้วเราถูกกลืนไปกับสังคมค่าใช้จ่ายหนี้สินหรืออะไรที่มันเป็นรูทีนของการใช้ชีวิตอะแล้วเราลืมไปว่าเออมันเป็นยุคสมัยที่เขายังมีพลังเยอะแล้วเขา เขากล้าที่จะพูดอะไรบางอย่างกล้าที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นความสดใสที่ที่มันมันมีได้เฉพาะยุคนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมก็เป็นสิ่งที่เราได้รับจากการที่เรียกว่าเป็นผลพลอยได้
ใช่เป็นผลพลอยได้
จากการได้กำกับคนรุ่นใหม่เหล่านี้
ครับ
อืม
แล้วก็มีความตั้งใจด้วยคนเหล่านี้เขาแบบเหมือนเหมือนอาจจะ
อ่า
คือโชคดีที่ว่าได้เจอนักแสดงแต่ละคนที่เขาแบบมีความ สู้ชีวิตมาเหมือนกันแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างอย่างอาอายก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ โฟร์อีฟ เขาก็เหมือนผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างหนักหน่วงหรือพี่จ๋ายเขาก็แบบต่อสู้เพื่อวงดนตรีของเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาเลยมีความตั้งใจกับการทำงานทุกๆอย่าง
อืม
ทั้งหมดอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามาเหมือนแบบคิดซะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาทุ่มเทจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราได้พลังไปด้วยอะไรเงี้ย
มืออาชีพเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยม
แฟนๆ โฟร์อีฟ น่าจะอยากฟังรายละเอียด
อืม
เอ๊ะเรื่องนี้เอ่อนางเอกก็คือไมค์ใช่ป่ะฮะ
ไม่ใช่
ไมค์แล้วก็มีอาอายด้วย
อาอายเป็นนางเอกในละครใช่
อ่า รอดูแล้วมันคิดเป็นยังไงนะนางเอกในหนังกับนางเอกในละคร
ครับ
อ่าอ่ะพูดถึงไมค์หน่อยครับว่าทำกับทำงานกับไมค์แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็จริงๆเคยเห็นตอนที่อ่าเขาเล่นแม่นาคให้ช่อง Workpoint ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้แบบมีเสน่ห์นะมีมีความน่ารักแล้วก็มีความมีประกายตาที่ดูแบบน่าสงสารน่าเอาใจช่วยอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะเข้าเข้ากับบทนี้ได้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วบทนี้มันเหมือนกับเป็นนางเอกที่มีความน่ารักแล้วก็มีความฝันน่ะมีมีประกายตาที่รู้สึกว่าเขาเขาเขาชอบนางเอกคนนี้มันจะชอบดูละครมันจะชอบ
อืม
เรื่องราวที่สมหวังเพราะว่ามันมันช่วยชุบชูใจเขาอะไรเงี้ยเออมันบางครั้งมันก็จะเหมือนเพ้อฝันแหละแต่จริงๆมันก็แบบ คนเรามันจะแบบฝันบ้างมันก็ไม่ผิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเออไมค์ก็ก็ตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าประกายตาเขาดีแล้วก็วิธีเล่นของเขาก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มี acting ที่ดีครับมี acting ดีเล่นปุ๊บแล้วลืมไปเลยว่าเป็นเป็น girl group อะไรเงี้ยเล่นแล้วเข้าเข้าถึงบทก็เชื่อจริงๆว่าเป็นเป็นนางเอกบ้านๆเป็นแฟนจ๋ายอะไรเงี้ยครับ
ฮะอันนี้ไมค์
อืม ไมค์
อาอายล่ะ
อาอานี่เรียกว่าเป็น เด็กมากความสามารถเลยทีเดียวคือผมเจอตั้งแต่เจออาอาย ครั้งแรกๆเนี่ยเขาเล่นละครเวทีให้พี่สังใช่ไหมครับนิทานหิ่งห้อยยังเล่นเป็นตัวเด็กอยู่เลย เวอร์ชันแรก เวอร์ชันเอ้ยไม่ใช่นิทานหิ่งห้อยเวอร์ชันแรกตอนเวอร์ชันแรกคือเล่ขายฝันตอนนั้นยังเป็นพวกแก๊ง เอ เอฟ แล้วก็มาทำนิทานหิ่งห้อยอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วเจ้าอาอายเนี่ยเล่นเป็นเด็กอยู่ในนั้นแล้วก็มาเป็นนิทานหิ่งห้อยล่าสุดก็กลายเป็นนางเอกละ
อืม
แล้วก็แบบโอ้เขาเขาสู้เขา ทำงานมายาวนานเนาะแล้วผมก็ได้เจอแบบร่วมงานละเอียดตอนวีคิด
ฮะอ่า
วีคิดเขาอ่าใช่ก็เป็นน้องยังเพิ่งสิบขวบเองมาร้องเพลง
ก่อนโฟร์อีฟ หน่อย
ใช่
อืม
มีความบังเอิญด้วยเป็นการร้องเพลงเพลงเดียวกับที่ผมใช้ประกอบในในหนังเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่ามี story
ใช่แล้วก็แบบเออมันเห็นมาเห็นมานานแล้วก็รู้สึกว่าเออคนนี้แบบมากความสามารถจังแบบเหมือนแบบบอกให้ร้องเพลงก็ร้องได้
อ่า
บอกให้ acting ก็ acting ได้แล้วก็ไม่ใช่ acting ปกติด้วยคือเขามีความเข้าใจ acting บางอย่างด้วยแบบไอ้อย่างวิธีการจะล้อละครเล่นใหญ่หรือเล่นมุกอะไรเงี้ยเขาเล่นได้หมดอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเออคนนี้น่าจะแบบไปได้ไกลมากๆอะไรเงี้ย
อืมครับผมน้องๆอีกห้าคนล่ะครับ
อืม ก็ แฮนนาก่อนเลยแฮนนานี่ถือว่าเป็นแบบไข่มุกเลยผมว่าคือถ้าทุกคนที่ได้เข้าไปดูเรื่องนี้จะต้องชอบแฮนนาเพราะว่า เขามีเสน่ห์มีอะไรบางอย่างเขาเล่นเป็นตัวร้ายเนาะเป็นนางอิจฉาในเรื่องแต่ว่าไอ้วิธีเล่นน่ะมันทำให้เราแบบเราเกลียดเขาไม่ลงอ่ะ
อ่า
เออใช่แล้วก็ เราก็เปลี่ยนด้วยความแฮนนาเป็นลูกครึ่งเนาะเราก็เปลี่ยนให้นางอิจฉาตัวนี้มันมีความเป็นลูกครึ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ตอบโจทย์ได้ดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
มีความน่ารักน่าหยิก
ฮะ
ใช่
แล้วก็จะมี
ที่เหลือสี่คน
อาออม
ใช่
ใครอีกล่ะ
ตาออมพันฝ้ายโจลินใช่อันนี้ก็มาเป็นแก๊งสมุนของแฮนนา
ความจำเริ่มไม่ดีพัน อ่า อ่า
เรารู้สึกว่า ถ้าถ้ามาทั้งแก๊งแล้วมันเหมือนมันเป็นแก๊งนางฟ้าเนาะแบบพวก
ฮะ
mean girl ต่างๆที่มันเดินเข้ามาเป็นแก๊งนางฟ้ามันน่าจะตลกดีอะไรเงี้ยก็เลยได้ได้น้องๆอีกสี่คนมาช่วยเติมเต็มแล้วก็มาร่วมร้อง musical เล็กๆน้อยๆใน
อ๋อ
ในหนังด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีเพลงให้ฟังด้วย
มีเพลงเยอะเลยฮะแต่ว่าก็ ไม่ไม่ถึงกับเป็น musical แบบแบบร้องเพลงแทนพูดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะใช้ถูกใช้ประกอบแล้วก็เป็นซีนต่างๆที่ที่เรียกว่าช่วยช่วยยกอารมณ์ขึ้นดีกว่าคือเหมือนบางบางบางฉากเรา
ฮะ ฮะ
dialogue มันอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีเท่าการร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เอาร้องเพลงเข้ามาช่วย
ชวนไปดูคุณชาย
ชวนไปดูคุณ
ถ้าเข้าไปดูจะได้อะไรบ้างครับ รอยยิ้มเสียงหัวเราะเพลง
ก็หวังว่าจะได้ครบรสนะครับทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็มันสุขเศร้าเคล้าน้ำตาไปด้วยแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้หวนรำลึกถึงอะไรบางอย่างผมเรียกว่าเป็นเป็นจดหมายรักถึงถึงวงการละครไทยช่วงนึงละกันเพราะว่าไอ้สิ่งนี้มันเคยเป็นความสุขของเราช่วงนึงเนาะเราโตๆกันมาเนาะมันมันทุกวันนี้มันก็มีความสุขหลากหลายแต่ว่า
อ่า อ่า
ณยุคนึงอ่ะมันมันเคยมีไอ้ละครพวกเนี้ยที่มันเป็นความสุขช่วงกลางคืนกับแม่กับกับพี่น้องกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันน่าจะทำให้หวนคิดถึงตรงนี้ขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็ ผมผมอยากให้แม่ผมไปดูเลยอะปกติผม ไม่ค่อยเอางานให้แม่ดูแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้อยากอยากชวนแม่ไปดูอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยเลย
ต่อให้เมื่อกี้เราคุยกันถึงดาราเป็นแบบ โฟร์อีฟ TaitosmitH ก็ตามแต่ว่าไปดูได้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆเรื่องข้างในมันเป็นเรื่องปัจจุบันเป็นเป็นเหตุการณ์ของวัยรุ่นนี่แหละเพียงแต่ว่าเราก็แทรกเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ให้มันครบถ้วนครบทุกวัยเลยครับ
อ่า อ่าอืมอันนี้คือคุณชาย
คุณชาย
ทำไมทำไม The อะไรนะ The Cliche
อ่าทำไมใช้คำนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ทำไมใช้คำนี้ฮะและทำไมคุณชายต้องมีนอนหนูการัน
อ่าคุณชายเนี่ยเอาจริงๆมันก็เหมือนกับสมัยก่อนมันชื่อชายกลางเนาะใช่ไหมคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆภาพลักษณ์ของพระเอกละครยุคหนึ่งที่มันจะต้องแบบว่าเฮ้ยเรียบร้อยอ่าเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลแล้วก็มีเงินอะไรเงี้ยมันก็เป็นคุณชายเป็นชายกลางเป็นท่านชายอะไรเงี้ยคราวเนี้ยพอมันเปลี่ยนมาเป็นบริบทปัจจุบันเอ๊ะมันทำยังไงดีให้มันได้ทั้งปัจไอความเป็นพระเอกแบบยุคนั้นด้วยกับปัจจุบันด้วยเรารู้สึกว่าเออไอคำว่าไอชายเนี่ยที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันมันก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามันก็ดูมีความแบบเอ้ยอินเตอร์นิดๆแต่ว่ามันก็ยังให้ความแบบเป็นผู้ชายพระเอกคุณมีความจองหองมีความปากแข็งอะไรอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เลยเป็นเป็นคำที่เหมือน
อ่า
blend blend ทั้งทั้งอินเตอร์กับความเป็นไทยเข้ามาละกันแล้วก็ก็ก็น่าจะตอบโจทย์ไอ้ไอ้พระเอกในละครตัวเนี้ยครับ
อืมนี่นะครับเชิญชวนไปดูกันนะครับ The Cliche
ครับ
คุณชาย
ครับ
เข้าวันไหนนะครับ
ยี่สิบหกธันวาครับ
ทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์โอเคยี่สิบหกธันวาก็ก็คือช่วงสิ้นปีก็ดูไปยาว
ก็เรียกว่าเป็นเป็นความสุขส่งท้ายสิ้นปีแล้วกัน
ๆอ่า
ใช่ทางทีมที่ช่วยโปรโมทเขาได้ดูหนังแล้วเขาก็บอกว่ามันมันน่าจะเป็นความสุขที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ส่งท้ายสิ้นปี
อืม
ดีใจมากอย่างเงี้ย